จะมีพยานออกมายืนยันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะถ้ามีแล้วจะบอกทนายโต้งทนายตั้มไหม
ก็ไม่มีนะครับ ก็มีป้าถอนตะม็อกนั่นแหละ ที่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนยังไงช่วงก่อนที่จะไปส่งพระครับ
แล้วเรื่องที่ทนายตั้มบอกว่าชมพู่เนี่ย เดิน เดินเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟ
อันนี้ต้องให้ทนายตั้มมาสัมผัสดูครับ
ก็เห็นลุงก็บอกว่าทางน้องชมพู่ไม่น่าเดินขึ้นไปเองได้
ใช่ครับ
ตรงนี้มันคือว่าทำไมทั้งสองคนมีความเห็นไม่ตรงกัน
คือก็เหมือนกับ หมอสรรพดิตที่ประสงค์นั่นแหละ ที่ท่านมาดู สภาพ แล้วท่านก็ไม่ได้เซ็นรับ เพราะว่ามันอยู่สูงมาก ก็ต้องให้ทนายตั้มมาดูก่อนครับ
เราเรื่อง แจ้งข้อหาพวกนี้เดี๋ยวที่กรมป่าไม้เดี๋ยวเรื่องไม้มะค่าได้ไหม
ก็ ตำรวจก็ให้ไปพรุ่งนี้9 โมง แต่ทนายตั้มโทรมาบอกว่าอยากจะให้เลื่อนไปวันอังคาร ครับ
ตรงนี้แล้วตรงนี้คือมันมีกระแสข่าวว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะมีการออกหมายจับ ตรงนี้เรามีแบบมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรในส่วนนี้ไหม
ครับ ก็ไม่ได้วิตกนะครับครับไม่ได้วิตกเพราะว่า ตำรวจก็ทำตามหน้าที่ เขารู้ว่าเขามีหลักฐานอะไรที่สามารถเชื่อมไปถึงคนทำผิดได้เขาก็ต้องทำครับ
ข้างบน
เขาของไหว้เขารู้แล้วครับว่าใครเป็นอะไร
เป็นยังไงลูกพอจะเล่าได้ไหม
ก็น่าจะเป็น พี่คนหนึ่งมั้งที่อยู่ในตลาดนี่แหละเขาไปกันหลายคนอยู่นะคุยให้ฟังอยู่ว่าไปกันหลายคนครับ
เขาขึ้นไปกันทำไมครับผม
เขาบอกเขา มีโชคมั้งมีถูกหวยกันมั้งครับ เห็นว่าอย่างนั้นครับ
ก็คือเขาขอกับน้องหรือว่ายังไงหรือว่า
อันนี้ต้องให้เจ้าตัวเขาพูดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเห็นบอกว่ามีโชคถูกหวยแค่นั้นแหละครับ
แล้วพรุ่งนี้ทนายตั้มมาถึงกี่โมง
ทนายตั้มกำหนดมาถึงบ่าย 2ครับ
เขา
บ่าย 2
ขับรถมาเองใช่ไหมหรือว่านั่งเครื่อง
ทนายตั้มก็จะเข้ารถที่สนามบิน ที่ผมก็ต้องไปรับครับ
แล้วลุงก็จะถ้าเขาขึ้นเขาลุงก็จะขึ้นไปกับเขาเลย
ขึ้นแน่นอนครับไม่พลาดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องไปดูให้เห็นกับตาเหมือนทุกครั้งนะพี่ครับ
ในส่วนนี้มันมีข้อมูลที่ว่า ลุงเนี่ยนะ อันนี้เป็นกระแส
ครับ
ลุงเคยไปขอน้องชมพู่กับทางนู้นทางฝั่งนู้นว่าถ้าวันเดือนได้เดือนปีเกิดได้อายุได้แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งพิเศษอะไรนะก็จะเอามาทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ตรงแท้จริงมันเป็นยังไง
ก็เห็นแต่แม่ชมพู่นะพูด ตอนนี้ช่วงแรกๆบอกว่าวันเดือนปีเกิดนู่นนี่นั่นมันสามารถทำนู่นนี่นั่นได้ครับ
พูดว่า
ผมเองไม่รู้เลย
แต่เราเคยไปขอกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ชมพู่ก็เป็นหลานคนหนึ่งที่ผมรัก แล้วก็อยากดูแลอะไรประมาณนี้เพราะว่าคำว่าอยากดูแลเนี่ยคือ ชมพู่ก็เป็นหลานคนสุดท้ายคนที่5ของครอบครัว ก็เป็นน้องคนสุดท้องนะพูดง่ายๆ แล้วชมพู่ก็เป็นเด็กตัวเล็กๆ ถ้าเกิดพ่อแม่เขา ไปทำงานเขาก็มาฝากเราประจำก็มีแค่นั้นครับ
โอเค
ครับ มันมีแต่ ผมเห็นได้ยินแต่แม่ชมพู่แล้วพูดออกข่าวตอนนั้นน่ะ ว่าลูกเขาเกิดวันนี้เดือนนี้อย่างนี้อย่างนี้ พี่ย้อนมาดูข่าวพี่ก็รู้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยมันอะไรนะ ทำไสยศาสตร์จริงๆมันไม่มีหรอก
และนี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องมานาสตอรี่ครับสวัสดีครับ
มีลัคนาแล้ววันอังคารเข้ามา